สวัสดีค่ะ วันนี้จินตคณิต 403 ที่เป็นคูณหารนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 39 นะคะ หน้า 39 เดี๋ยวเราจะทำคูณและหารไปพร้อมๆกันอย่างละ 10 ข้อนะคะ ทบทวนเช็คคำตอบไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ เริ่มที่คอลัมน์ซ้ายมือคูณก่อนเนาะ มาดูข้อที่ 1 539 คูณ 2 มีตัวเลข 4 ตัวนะคะ นับ 1 2 3 4 2 50 อ่านว่า 1 0 2 3 6 อ่านว่า 0 6 นะคะ ขยับมือไปเรื่อยๆ 2 9 18 อ่านว่า 1 8 นะคะ ได้คำตอบ 1078 นะคะ 1078 ข้อต่อไป 303 คูณ 7 นับ 1 2 3 4 7 3 21 อ่านว่า 2 1 7 0 0 อ่านว่า 0 0 ไม่ได้ดีดขยับหลักมานะคะ 7 3 21 อ่านว่า 2 1 ได้คำตอบ 2121 นะ ข้อต่อไปค่ะ 446 คูณ 5 นับ 1 2 3 4 5 4 20 อ่านว่า 2 0 5 4 20 อ่านว่า 2 0 5 6 30 อ่านว่า 3 0 นะคะ ได้คำตอบ 2 2 3 0 2 2 3 0 ค่ะ ข้อต่อไป 76 คูณ 9 นะคะ หลอกเรามามีตัวเลขแค่ 3 ตัว นับ 1 2 3 พอนะ 9 7 63 อ่านว่า 63 นะคะ 9 6 54 อ่านว่า 54 ไม่มีสูตรเลย ได้คำตอบ 684 684 ข้อต่อไปข้อ 5 ค่ะ 857 คูณ 4 นับ 1 2 3 4 นะคะ 4 8 32 อ่านว่า 32 4 5 20 อ่านว่า 20 4 7 28 อ่านว่า 28 นะคะ คำตอบคือ 3 4 2 8 3 4 2 8 ถ้าท่องสูตรคูณได้แม่นก็จะดีดได้เร็วขึ้นนะคะ ต่อไป 146 คูณ 8 นับ 1 2 3 4 8 1 8 อ่านว่า 0 8 นะคะ 8 4 32 อ่านว่า 3 2 3 ไม่ได้ลบ 7 เพิ่ม 10 2 นะคะ 8 6 48 อ่านว่า 4 8 4 ไม่ได้บวก 5 ลบ 1 8 มี 5 กับ 3 รวบ ได้เท่าไหร่คะ 1 1 6 8 1 1 6 8 นะ ข้อต่อไป 86 คูณ 4 มีตัวเลข 3 ตัวนับ 1 2 3 4 8 32 อ่านว่า 32 4 6 24 อ่านว่า 24 ได้เท่าไหร่คะ 3 4 4 3 4 4 นะ ข้อต่อไปค่ะ 2 3 5 คูณ 8 นับ 1 2 3 4 8 2 16 อ่านว่า 1 6 8 3 24 อ่านว่า 2 4 นะคะ 8 5 40 อ่านว่า 4 0 4 ไม่ได้บวก 5 ลบ 1 0 ได้คำตอบ 1880 1880 นะคะ ข้อ 9 ค่ะ 950 คูณ 5 นับ 1 2 3 4 5 9 45 อ่านว่า 4 5 5 5 25 อ่านว่า 2 5 5 0 0 อ่านว่า 0 0 ข้อนี้ได้คำตอบ 4750 4750 นะคะ และข้อ 10 49 คูณ 3 นับ 1 2 3 นะคะ 3 4 12 อ่านว่า 1 2 3 9 27 อ่านว่า 2 7 ไม่มีสูตรเลย ได้คำตอบ 1 4 7 นะคะ 1 4 7 ค่ะ เสร็จแล้ว 10 ข้อพร้อมกันคูณเลื่อนลงมาเลยค่ะ มาที่หารนะ ทำหารไปพร้อมๆกันอีก 10 ข้อนะคะ มาดูทบทวนกันนะคะ 132 หาร 4 สี่เหลี่ยมลบวงกลม สี่เหลี่ยมมีอยู่สมาชิก 3 ตัว ลบวงกลมมีสมาชิก 2 ตัว เท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง 132 นะคะ แล้วมาดู 4 มากกว่า 1 ไม่เว้นนะคะ แล้วดู 2 หลักแรก 4 อะไรได้ 13 มีไหม 4 3 12 ลบ 1 2 ออกไปนะคะ ต่อไปเหลือ 12 4 อะไรได้ 12 คะ 4 3 12 อีกลบ 1 2 ออกไปได้คำตอบ 33 ข้อต่อไปค่ะ465หาร3สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ1ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง3น้อยกว่า4เว้นไหมคะ3น้อยกว่า4เว้น1ช่องกระโดดมานี่เลยนะคะ หลักร้อยเลยนะ2หลักแรกคือ0 4 3อะไรได้0 4 3 1 3ใส่1ลบ0 3ออกไปนะคะเหลือโจทย์อยู่1 6 5นะคะ ต่อไป3อะไรได้1 6มีไหม3อะไรได้16 3 5 15ลบ1 5ออกไปนะคะ เหลือ1 5 3อะไรได้15อีก3 5 15ลบ1 5ได้คำตอบ155นะคะ155ข้อต่อไป182หาร2สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ1ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง2มากกว่า1ไม่เว้นนะคะ2หลักแรกคือ18 2อะไรได้18ลงตัว2 9 18ลบ1 8ออกไปนะคะเหลือ0 2 2อะไรได้2 2 1 2ลบ0 2ข้อนี้ง่ายเลยได้คำตอบ91นะคะ ต่อไปข้อ4นะคะข้อ4 350หาร5สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ1ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ350 5มากกว่า3ไม่เว้นนะคะเอาเปรียบเทียบกัน5อะไรได้35ลงตัว5 7 35ต่อไป0 0หมดเลยเพราะฉะนั้นคำตอบคือ7หรือ70คะ70นะ มี0ในหลักหน่วยนะคะ ข้อต่อไป400หาร8สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ1ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง400เปรียบเทียบ8มากกว่า4ไม่เว้น8อะไรได้40 8 5 40ลบ40ออกไป800นะคะตอนนี้หมดแล้วคำตอบคือ50นะ50นะคะตอบ5มาผิดนะ ต่อไปข้อ6ค่ะ774หาร9สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ1ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางตัวเลขเยอะนะคะ774 9มากกว่า7ไม่เว้น9อะไรได้77 9 8 72ลบ72ออกไปนะคะเหลือ5 4 9อะไรได้54ลงตัว9 6 54ลบ54ออกไปจนหมดเหลือคำตอบ86มี8กับ6 ข้อต่อไปนะคะ เขาหลอกมาอีกแล้ว 56 หาร 4 สี่เหลี่ยมลบวงกลม สี่เหลี่ยมคือ 2 ลบวงกลมคือ 2 เท่ากับ 0 ตั้งโจทย์ที่จุด 0 จุด 0 อยู่หลังจุดกึ่งกลางนะคะ 4 น้อยกว่า 5 เว้น 1 ช่องกระโดดมาหลัก 10 นี้เลยนะ 4 อะไรได้ 0 5 4 1 4 ลบ 0 4 ลบ 4 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 นะคะ เหลือ 16 4 อะไรได้ 16 4 4 16 พอดีเลยหมดนะคะ ได้คำตอบ 1 4 นะคะ 1 4 ต่อไปข้อ 8 1 2 4 หาร 2 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 0 โทษค่ะ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 นะคะ ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ เพราะเป็นเลขคนละชุดกัน 1 2 4 นะคะ 2 มากกว่า 1 ไม่เว้นนะคะ ไม่เว้น 2 อะไรได้ 12 2 6 12 ลบ 1 2 ออกไป เหลือ 0 4 2 อะไรได้ 4 2 2 ลบ 0 4 นะคะ ได้คำตอบ 62 มี 6 กับ 2 62 นะคะ ต่อไป 672 หาร 8 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ 672 8 มากกว่า 6 ไม่เว้น 2 หลักแรกคือ 67 8 อะไรได้ 67 8 8 64 8 9 72 เกิน เอา 8 8 ใส่ 8 ลบ 64 ลบ 6 กับ 4 ลบ 4 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 นะคะ เหลือโจทย์อยู่ 32 8 อะไรได้ 32 8 4 ใส่ 4 ลบ 32 หมดไหมคะ คำตอบคือ 84 มี 8 กับ 4 และข้อ 10 ค่ะ 280 หาร 7 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ 280 7 มากกว่า 2 ไม่เว้นนะคะ 7 อะไรได้ 28 7 4 28 หมดไหมคะ 0 0 เพราะฉะนั้นตอบ 4 หรือ 40 คะ ตอบ 40 นะคะ เสร็จแล้ว 10 ข้อทั้งคูณหารนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำเองนะคะ แล้วส่งคำตอบมาตรวจเช็คกับคุณครูนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ